วันนี้มาเก็บมะละกอนะคะ ฝนตกแล้วก็มะละกอล้มค่ะ มะละกอกินสุกค่ะ เสียดายมากเลย ฝนตกแล้วมันล้ม <laughs> แต่ก็แก่แล้วค่ะ มะละกอนี่ตำไม่อร่อย ได้เยอะเลยค่ะ หลายลูกเลย หลายลูก แล้วก็มีมะนาว มีมะนาว มีผักกระถินนะคะ ผักกระถิน อยู่ใกล้ต้นมะละกอ มะละกอเต็มตะกร้า อันนี้ถ่ายก่อนที่จะล้มนะคะ วันหนึ่งค่ะ ถ่ายก่อนที่จะล้มวันหนึ่ง เจ็บค่ะ มะละกอเดี๋ยวก็สุกนะคะ เพราะมันเหลืองแล้วค่ะ มะละกอนี่ตำไม่อร่อยค่ะ <laughs> นี่ตัวยุ่งไปทุกที่ที่เราไป <laughs> เจ้าเก่งนี่ค่ะ สวัสดีที่ติดตามนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะ อยู่ดีกินดีมีความ